สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC แฟนคลับ ช่องเจ๊เกียวสตอรี่ที่น่ารักทุกท่าน แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร แฟนคลับน้องอาอายสกุณาพรที่น่าฮักทุกท่านนำค่ะ มื้อนี้มาทักทายกันคือเก่ากับเรื่องราวของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ เมื่อคืนนี้ทีมงานเสียงวิหคไปทำการแสดงอยู่ที่บ้านโคกสว่าง ตำบลโนนทรี อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรี แฟนคลับหน้าเวทีหลายแฮงพี่น้อง กำลังใจมาแบบรุมพ่อจ๋าลูกจ๋ากัน หลายเป็นตาดีอกดีใจ เสียงเฮ เสียงเชียร์ตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย เป็นตาภูมิใจหลาย พ่อจ๋านกพงศกรเพิ่นก็ออกมาร้องเพลง สร้างความม่วนซื่นให้พี่น้องคือเก่าค่ะ พร้อมกับอิหล่าอาอาย มาแจกความเป็นตาฮักคือเก่า ก็สิแตกต่างไปจากเวทีอื่นๆ มื้อละเล็กละน้อยไป เป็นอีหยังที่แฟนคลับหน้าเวทีมีความสุขหลายค่ะ จากที่แอดเองเคยได้เว้าให้พี่น้องแฟนคลับได้ฟังว่า มีเจ้าภาพมาคุยทางหลังเวทีกับพ่อจ๋า เรื่องที่ว่าสิ้นเดือนนี้ คิวงานของเพิ่นอยู่ที่วันที่ 1 เป็นจังหวะที่น้องอาอายได้เข้าค่าย เพิ่นก็เลยอยากมาคุยกับทางพ่อจ๋าหัวหน้าทีมงานว่า บ่เข้าค่ายได้บ่ อยากให้มีน้องไปขึ้นเวทีในมื้อวันที่ 1 ในงานของเพิ่น มันก็เป็นเรื่องจำเป็นเนาะค่ะ เฮาก็ต้องเห็นใจทางอิหล่าอาอายนำ น้องไปกับวงหมอลำ ส่วนมากน้องก็เรียนทางออนไลน์ แต่ในเทื่อนี้เป็นกิจกรรมสำคัญ กิจกรรมเข้าค่าย ถ้าบ่ไปเข้าค่ายร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ น้องสิบ่มีสิทธิ์สอบ ทางโรงเรียนเพิ่นก็บอกมานะคะ เพราะฉะนั้นการศึกษาเป็นเรื่องสำคัญของอิหล่าอาอายที่หลีกเลี่ยงบ่ได้ แฟนคลับก็ต้องเข้าใจ พ่อจ๋าเพิ่นก็เว้าดีค่ะพี่น้อง และก็เข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยสำหรับพ่อจ๋านกพงศกร เป็นกันเอง เป็นธรรมดา หลายๆกับ FC แฟนคลับ เพิ่นก็คุยกัน พระอาจารย์เพิ่นก็มาคุย แต่ตามที่ฟังข่าวมา มีแฟนคลับเพิ่นได้มาคอมเมนต์ใต้คลิปแอดว่า ช่วงที่เพิ่นมาจองคิวงาน เป็นช่วงที่ยังบ่มีน้องอาอายเข้ามาเลย แต่ ณ ตอนนี้กระแสน้องอาอายมา แฟนคลับหลายๆเลยก็ต้องการเห็นน้องบนเวที เพิ่นก็เลยมาคุย มันก็คือว่าแหละเนาะ เฮาก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายแม่นบ่พี่น้อง เห็นใจทั้งอิหล่าอ๊ะอาย เห็นใจทั้งคณะเจ้าภาพที่เพิ่นเดินทางมา เพิ่นเดินทางมาจากอรัญเลยเด้พี่น้อง มาที่ปราจีนบุรี ไกลคือกันระยะทาง เพื่อที่สิอยากได้คำตอบที่แน่ชัดจากพ่อจ๋า เพื่อเป็นไปได้ ก็อยากมาคุยตัวต่อตัวจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่สรุปว่าสิ้นเดือนวันที่ 1 งานของเพิ่น อิหล่าอ๊ะอายก็บ่ได้ไป ก็บ่เป็นหยังเนาะ ทางลูกๆ ทีมงานศิลปินทุกคน เพิ่นก็พาม่วนพาซื่นแจกความสุขได้คือกัน แฟนคลับทุกท่านก็อย่าไปน้อยใจเด้อพี่น้อง มันเป็นเรื่องจำเป็น เป็นเรื่องที่สุดวิสัย เฮาก็ต้องเห็นใจทางพ่อจ๋านกพงศกร เห็นใจอิหล่า เรื่องการศึกษา มันสำคัญต่ออนาคตเนาะค่ะ เรื่องการขึ้นเวที การแสดงก็สำคัญต่อเจ้าภาพ ต่องาน ต่อวงคือกัน ทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อเป็นไปบ่ได้ ต้องยอมรับตรงนั้น และก็หวังว่าสิไปให้กำลังใจทีมงานลูกๆ เสียงวิหคคือเก่า คลิปนี้แอดก็ได้เอาบรรยากาศช่วงเพิ่นคุยกันบางช่วงบางตอนมาให้แฟนคลับได้ชมได้ฟังนิดนึงค่ะ ต้องขออนุญาตทุกท่านที่อยู่ในคลิปนำนะคะ ขออนุญาตพ่อจ๋า น้องอ๊ะอาย สกุณาพรนำนะคะ น้องนอนเพิ่งตื่นในคลิปนะคะ น้องก็ยังออกมาให้แม่ๆ ได้ชื่นชม ได้กอด ได้ถ่ายรูป ตาฮักหลายค่ะ และพี่น้องอย่าลืมค่ะ มีบัตรกลุ่มปิด 17 18 ชาวกลุ่มปิดอย่าลืมเข้าไปรอหน้าเวทีนะจ๊ะ ไปม่วนๆ กับอิหล่าอ๊ะอาย กับพ่อจ๋า กับลูกๆ ทีมงานเสียงวิหคกันค่ะ เจอกันในคลิปต่อไปจ้า สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีจ้า
ว่าวันนี้เด็กน้อยเขาไปเข้าค่ายนะครับ เข้าค่ายอีหลี แล้วเขาตรวจสอบเลย แล้วเขาชี้มาเลยว่าอ๊ะอาย สกุณาพรเป็นศิลปินเลียนแบบบ่
ไปพี่น้องอ๊ะอาย ผู้ใดก็จ้องสิมา ผู้ใดก็จ้อง
ผู้ใดก็มาหาเพิ่นล่ะแม่ อยากเห็น
เออ ผู้ใดก็เอฟซี
กำลังเป็นตาฮัก
ใช่แล้ว ไปแล้วลูก มาหาแม่แม่
เขาอัน จังใดจังสิบ่ได้ไปเนาะ วาสนาบ้านหนองแคนคือบ่ถึงหนูแท้เนาะลูก
ไปก็จ้องแต่สิเบิ่ง
เออ ผู้ใดก็สิจ้องแต่สิเบิ่ง อีแม่ไปแผ่เขา อันหมอลำเสียงวิหคอีน้อยๆ นั่นบ่ จ้า อีน้อยๆ อุ้ย สิไป ผู้ใดผู้เฒ่าปานใดก็สิไป อีหล่า วาสนาบ้านหนองแคนจะถึงเจ้า
เดี๋ยวจะอัดส่งมาให้แม่แม่
จ้างพี่นาก็ได้
เดี๋ยวอัดคลิปให้
ไผก็ว่าสิเบิ่งแต่อีหลาน้อยไผก็สิว่าสิเบิ่งแต่อีหลาน้อย แต่ที่นี้อีหลาสิบ่ได้ไปให้แม่บัดนี้เอ้า สิจังไดล่ะลูก
อีแม่ก็เลยได้ตัว FC
เอออีแม่ก็ตัวตัวบาดนี่
รู้เป็นยังล่ะ
โอ้ยแม่ก็เข้าใจอยู่ลูกว่าคือระบบราชการโรงเรียนเขาขาดบ่ได้เข้าใจอยู่แต่มันเสียดาย
แม่เสียดายเลยครับ
ได้นำมาว่าพี่นำมาถาม
นำเลยว่า
นั่งบ้านที่แม่คุณที่ฝากเล่าอ้อยที่หนูไปล่ำสังไกได้ที่แม่นำมา80 โลน่ะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่าโล
100 กว่าโลคือเบิ่งโลดนำมาเนี่ยอยากมาเบิ่งอีหลาหน่อยผู้เดียวนี่ล่ะ
เอา
เป็นจังไดล่ะบ้านนี้
พอคนนั้นเราอยากพอ
อยากเบิ่งพอมันนำแน่นอน
เบิ่งพอแทนเอา
ว่าซื่อว่าซื่อว่าความเสียดายก็เลยว่า
โอ้เสียดายกัน
เสียดายอีหลี
ใจดีใจ
อันนี้เสียดายอีหลีได้ดิเพราะว่าอุ้ย
มันไปเห็น
กระแสมาแรง
อยู่วัดละไหวจ้ะ
คือมันโลกห้อยไง
บัดนี้นี่มือหลังมาไปแค่
เตือนไปพูนอน
พ่ออัน
เขาก็ถามว่าน้องอาอาย
นอนแรง
เออ
แม่ออกก็ลูกไปแค่เขาก็ว่ามามาจ้ะมา เขาก็บ่รู้
เรียนสูงวิสัยเขาก็ต้องบอก
เหตุสุดวิสัยนะก็เข้าใจ
เพิ่นก็สิมาเบิ่งคือเก่านั่นล่ะแต่หากความของใจเพิ่นอยากรู้เขาก็สิไปบอกเพิ่นนั่งคุณน่ะ